เหมยสงค่ะพี่น้องเขาไว้ก็ทั้งเสียงค่ะเนาะเหมยสงค่ะเหมยสงค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเป็นซึ่งฮื้อนี่แหละมื้อในก็มาถ่อมด้วยเพลงความเตาเราเน็บเอวนี่เขาว่านะแต่ว่าการหายแลการห้องนี่ก็ไปยังว่านะตึกแต่งใหม่ๆเลยค่ะนะเปิดถ่อมได้ค่ะเนาะเตาเราเน็บเอวในผู้เตรียมความนี่ก็
ตึกแต่งใหม่ ตึกแต่งใหม่นี่นะ
ปีศาจเรียกว่าจานนี่ค่ะเนาะเปิดถ่อมได้ค่ะนะ แต่ว่าการกีตาร์ในสังเกตว่าเขาให้พี่ได้เปิงกันก็ไปบ้างมันยินค่ะเนาะ สั่งลืมเต่าเราอ่อนเก่าเน็บเอว ปอกินเมาเย้าเกี่ยวเป็นปอ อื่นลงคอเย้าเอาลืมห่างลืมโต อ๋อปีเมาตื่นเปียดลาย ปอมันอึบเล่ามาแก่นแสนมี ถามพินลูกพินเมก่อน เขาสานนอน อันที่เหินมันก็มีอยู่ อ๋อเอาซื้อแล้วมากิน ขิงเตียงคืน ลึกอ่อนอันเปิ้นนอนเย็น มันไตไผ ของแรงแรง ไต ไผเปิงเยาหาซ้อมซอกซ้อมเสียง อ๋อกบหินยามันอ๋อ ปอมันอึบยามาสันเปียนโม ถามพิษปอพิษเมก่อน โวควายอ่อนอันที่เฮินนั้นก็มีอยู่ ขาย เอาซื้อยามาสู่ ถึงวนคืน ตั้งผิดอันเป็นมานั้น เหตุเอากวยสองเป็น เม ลอน เก่าที่เฮือนนั้นพอไหลพา อ๋อ ดีขึ้นหูสักตัว
ออกแล้ว
อ๋อ ปีเมื่อตื่นเปียดลาย
อ๋อ
สังว่าพิษเปิงในก็ไปว่างบันยินค่ะเนาะหมายสงค่ะ
นะ